น แม้ในปากของคนทั้งหลายเหล่านี้คนทั้งหลายเหล่านี้เขาจะไปทำการสิ่งหนึ่งประการใดจงเป็นกรรมสิทธิเหมือนพุทธคุณนั่งเหมือนธรรมคุณนั่งเหมือนสังฆคุณนั่งไสยสัพพกังโสปิตินามาพระธานาถอดมุทอนปุพอดทักเคลื่อนละลุดหลุดออกจากธาตุทั้งสี่เปิดเสียตะวันเป็นธรรมบันดาลคือนามาพระธานะโมพุทธายะพุทธังถอดธัมมังถอดสังฆังถอดพุทธังถอนธัมมังถอนสังฆังถอนพุทธังกำจัดธัมมังกำจัดสังฆังกำจัดประสิทธิโวกราบลูกสามเพีย
อ้าวสาธุ สาธุ สาธุ ขอให้สมดังพรทุกๆประการสาธุ
ขอคุณธรรมที่หลวงปู่มีขอให้ข้าพเจ้ามีด้วยเทอญ
ครับผม อ้าวครับผม ที่นี่ก็ มาแล้วผู้ใดพันได้น้ำมนต์ก็มาเอาเพิ่นเด้อ นะครับ
โอ้ยเป็นข้อเมตตาของครูบาอาจารย์หลาย ต่อไปประจำที่ใหม่ นะที่ไปทางไหนไปทางนั้นเลย สโนกทำไม สั่งแม่โคพุทธิในน้ำเลย รุ่นนี้แล้ว อ้าว
เอาครับผม
เมื่อกี้ถวายเขาไปยัง ถึงครบแล้วเนาะ โอ้เอามาหลายเจ้าอ่ะ
ครับทีนี้ งานยังไม่เสร็จ
เอาได้เลยจุดได้เลย
นะครับเอาทีนี้จุดเลยครับผมจุดประทัดเลย
เอา อาจารย์เพชรจุดได้เลย
จุดเลยครับ จุดเลย
ได้
นะครับ
เนี่ย
งานยังไม่เสร็จนะคุณโยม
ได้นะ
นะใครที่นำผ้าป่ามานะก็ต้องถวาย
หลวงปู่ทอง
นะครับแล้วใครที่จับจอง นะครับใครที่จับจองพระ ก็รอเอา นะครับรอเอา
เฮงเฮงเฮง หลวงปู่ตุ่มนี่กับขอให้ท่านเด้อ คำบอกคำจาปัญญาเฉลียวฉลาด
คุณโยมที่นำพระป่ามา รอก่อนนะจ้ารอถวาย
เบิ่งบ่ทั่วถึงขออภัยเด้อเบิ่งบ่ทั่วถึง
นะครับรอถวายพระป่าก่อน
เอา นกคณะสปป.ลาวเชิญ นั่นหน้า เชิญนั่นหน้า